สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับวันนี้มาพบกับผมลาลี่เบิร์ดสายประกรณ์อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมากับ Garmin Fenix 5 Plus นะครับซึ่งเป็น Multi Sport Smartwatch นะเขาสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับไปชมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภายนอกของเขากันเลยนะครับตัวเรือนของเขานะครับก็จะเป็น stainless steel นะรอบๆตรงนี้นะครับแล้วก็กระจกด้านหน้านะครับจะเป็นกระจก sapphire นะครับซึ่งทนรอยขีดข่วนนะครับทนแรงตกกระแทกนะครับแต่ว่าทำไมครับของผมก็เป็นรอยไปเรียบร้อยแล้วนะก็นะครับเสียใจนิดหน่อยนะเพราะว่าซื้อมาแพงนะครับผมก็ใช้มาจะ2ปีแล้วนะก็มีรอยขีดข่วนบ้างก็พอทนได้ตัวหน้าปัดของเขานะครับจะขนาด 47 มิลลิเมตรนะครับแต่ว่าเขาจะมีพี่รุ่นน้องของเขานะครับซึ่งก็คือเป็นตัว 5S นะแล้วก็ 5X นะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นรุ่น plus นะที่ผมหยิบมาวันนี้นะครับตัว 5S นะเขาจะเป็น 42 มิลลิเมตรนะครับส่วน 5X จะเป็นขนาด 51 มิลลิเมตรอันนั้นจะเป็นตัวใหญ่สุดนะครับมาที่ตัว 5 plus ของเรานะครับหน้าปัดของเขาจะไม่ใช่ทัชสกรีนนะครับแล้วก็จะมีปุ่มกด 5 ปุ่มนะฝั่งนี้มี 2 ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม Start กับปุ่ม Back นะแล้วก็ฝั่งนี้จะมีทั้งหมด 3 ปุ่มนะครับก็คือปุ่ม Light นะเปิดปิดเครื่องก็ใช้ปุ่มนี้นะครับตรงนี้เป็นปุ่ม Select Menu เนาะกดขึ้นกดลงนะครับ อะไรประมาณนี้เนาะ Enter ก็คือใช้ฝั่งนี้นะครับ โอเคมาดูที่ด้านหลังนะครับจะมีตัววัด Heart Rate นะครับแล้วก็ฝาตรงรอบๆตรงนี้นะครับจะเป็น Stainless Steel เหมือนกันนะ โอเคแล้วก็มีที่ชาร์จแบตเตอรี่ของเขานะครับ ประมาณนี้เนาะส่วนสายนะครับเขาจะเป็นแบบ Quick Fit นะ ก็คือสามารถถอดเข้าถอดออกได้ง่ายๆอย่างนี้เลย ปึ๊บออกมาอย่างนี้เลยนะครับแล้วก็ใส่ก็กดเข้าไปเฉยๆนะครับนี่ทำได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ ก็อันนี้ก็มองว่าคล้ายๆกับของ Apple Watch เนาะซึ่งเขาก็ เหมือนกันเลยนะก็คือง้างแล้วก็กดเข้าไปนะครับนาฬิการุ่นนี้ที่เป็น Quick Fit อย่างเงี้ยผมแนะนำให้ใช้สายการ์มินของแท้นะครับเพราะว่าของเทียบเนี่ยผมก็เคยลองซื้อมาใช้แล้วนะตัวล็อกของเขาไม่แข็งแรงมากเท่าไหร่นะครับก็มันใส่สายไปมันสามารถหลุดได้นะถ้าเกิดหลุดลงไปหล่นกระแทกพื้นแล้วจอแตกอะไรเงี้ยก็เสียดายน่าดูนะครับตัวนี้ก็มีฟีเจอร์หลักที่ไม่พูดถึงก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่า มันเป็นฟีเจอร์ที่เพิ่มมาจาก Garmin รุ่นพี่ของเขาก็คือ Fenix 5 นะ ตัวนี้เป็น Fenix 5 Plus นะครับ ออกช้ากว่ากัน 1 ปีนะ ตัวนี้จะสามารถใส่เพลงเข้าไปได้นะครับ ที่เป็นเด่นๆเลยนะ ก็ใส่เพลงเข้าไปได้นะครับ สามารถฟังเพลงได้ทั้งหมด 500 เพลงด้วยกัน มี memory ทั้งหมด 16 GB นะครับ เขาจะแบ่งไป บันทึกข้อมูลในการออกกำลังกายของเรานะครับ เป็น History ของเรานะ บันทึก Spotify นะครับ บันทึกเพลง MP3 นะ ได้ทั้งหมด 500 เพลงนะ ผมก็ลองใช้ฟังเพลงจากเครื่องนี้แล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่า คือเขาเป็นนาฬิกาตัวเล็กๆแบบนี้เนาะ ก็จะฟังเพลงได้ มิติของเสียงที่ออกมาเนี่ยที่ได้จากตัวนี้ต่อเข้ากับบลูทูธของหูฟังนะครับ เพลงก็จะไม่ได้มีมิติอะไรเยอะแยะมากมายนะครับ ก็จะคุณภาพก็จะ drop นิดๆนะ เขาก็เป็นรุ่นแรกๆนะครับที่สามารถฟังเพลงได้ในนี้เลยเนาะ จะไม่เหมือนกับฟังจากสมาร์ทโฟนอะไรเงี้ยนะครับ ซึ่งเขาก็ใส่ชิป เสียงอะไรเข้ามาที่คุณภาพที่ดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ใช้ฟังได้แก้เบื่อได้นะครับ ไม่ต้องพกโทรศัพท์มือถือเข้าไปด้วยในตอนที่ออกกำลังกายอะไรประมาณนี้ มาพูดถึงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ ตัว Garmin Fenix 5 Plus นะครับ ตามสเปคเขาก็บอกไว้ว่าถ้าเป็นนาฬิกานะจะใช้งานได้ 10 วันนะครับ ถ้าเป็น GPS นะครับจะใช้ได้ 18 ชั่วโมงนะครับ GPS บวก Music ใช้ได้ 7 ชั่วโมงนะครับ ส่วนเป็น Ultra Track นะครับก็คือเปิด GPS แต่เป็น Ultra Track Mode นะครับ จะใช้ได้ 38 ชั่วโมงนะครับ อันนี้คือสเปคที่เขาบอกมา แต่มาดูความเป็นจริงในการใช้จริงๆกันบ้างนะครับ ซึ่งผมก็ใช้ตัวนี้มาประมาณ 2 ปีแล้ว แบตเตอรี่มันก็มีเสื่อมไปบ้างนะครับ ถ้าใช้เป็นนาฬิกาเฉยๆไม่ได้ออกกำลังกายไม่ได้ใช้ GPS อะไรนะครับ ผมอยู่ได้ประมาณ 1 วันกว่าๆนะ ก็คือครบ 24 ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะเหลือแบตเตอรี่ประมาณ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยครับก็เรียกได้ว่าต้องชาร์จแบตเตอรี่ทุกวันเลยนะ กลางคืนผมก็แทบจะไม่ได้ใส่นอนเลยนะครับ ใช้ใส่นอนก็แค่ช่วงแรกๆที่ผมอยากลอง test อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนใหญ่กลางคืนก็จะต้องชาร์จแบตเตอรี่ไว้นะครับ ใช้เป็นโหมด GPS วิ่งออกกำลังกาย ผม มองว่าอันเนี้ยใช้ได้เป็นประมาณแบบ 10 ชั่วโมงเลยจริงๆนะครับ ไม่ได้ฟังเพลงนะ ใช้วิ่งออกกำลังกายเฉยๆนะครับ ก็ประมาณ 10 ชั่วโมงอยู่ได้นะครับแต่ถ้าผมใช้วิ่งออกกำลังกายแล้วก็ฟังเพลงไปด้วยซึ่งผมทำบ่อยมากๆนะครับ มันจะอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมงนะครับ ก็คือวิ่งไปด้วยฟังเพลงไปด้วยนะครับ จริงๆผมก็ไม่ได้ทดลองแบบ 6 ชั่วโมงเต็มๆว่าจนแบตเตอรี่มันหมดไปนะครับ แต่ก็เคยวิ่งแบบ เหลือแบตเตอรี่อยู่ 50% นะแล้วก็ออกไปวิ่งนะครับ วิ่งประมาณ 2 ชั่วโมงกว่าๆนะครับ มันก็กลับมาเหลือแบตเตอรี่ประมาณ 10% อะไรอย่างนี้ก็เลยคำนวณเอานะครับ คาดว่าน่าจะอยู่ได้ประมาณ 6 ชั่วโมง ส่วนโหมด Ultra Track ผมยังไม่เคยลองใช้นะ ก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้ขนาดนั้นนะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เดินทางไปไหนไกลๆอะไร ก็เลยยังไม่ได้ลองนะ ก็คิดว่า คงไม่ถึงเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามัน 2 ปีแล้วนะตัวนี้ก็อาจจะใช้ได้ประมาณ 20 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้ประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูตัวฟังก์ชันของเขากันบ้างนะครับว่า ในแต่ละโหมดเขามี อะไรให้เราใช้บ้างเนาะนี่ก็เป็นตัวนาฬิกานะครับ ผมจะให้ดูว่ามันสามารถทำอะไรได้บ้างเนาะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะครับ นี่ก็สามารถเปิดไฟได้นะแบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้ากดลงครั้งหนึ่งนะมันจะเป็นเรื่องของ heart rate นะครับ ซึ่ง ตรงนี้ก็มันไม่ได้วัดอยู่นะไม่ถูกต้องนะครับ ก็กดเข้าไปดูเพิ่มเนี่ยมันจะบอกเป็น RHR ได้นะครับ ก็คือเป็น Rest Heart Rate นะครับ ซึ่งตอนที่เราพักเนี่ยก็จะ รู้ว่าแต่ละวันนะครับ เราตอนที่เราพักเนี่ย heart rate เราอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค กดย้อนออกมาเนาะ ก็ กดลงอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น training status นะครับ ว่าแต่ละวันเนี่ยเราออกกำลังกายไปแล้ว จำเป็นต้องพักผ่อนไหมนะครับ ต้อง พักผ่อนกี่ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะ ก็สามารถ กดเข้าไปดูเพิ่มเติมเนี่ย อันนี้ก็เป็น VO2 max ของผมเองนะ ซึ่งแค่ 36 เอง <laughs> นะครับ ก็อยู่ในโซนสีแดงนะ เป็น poor นะครับ ซึ่งจริงๆผมมองว่าค่าตรงนี้ก็อาจจะไม่ได้ถูกต้องซะทีเดียวนะครับ มันจะไม่แม่นยำเหมือนกับ VO2 max ที่เราไปวัดตาม โรงพยาบาลนะ คือต้องบอกก่อนว่าผมเป็นคนที่ heart rate สูงมากนะครับ ก็คือสูงไปแบบ 200 ได้เลยนะครับ อันนี้แบบ 190 ผมก็คือโซน 3 อะไรเงี้ยนะครับ มันก็เลยวัดค่า VO2 max ได้ต่ำนะ ก็คือ ผมเป็น heart rate สูงกว่าคนปกติทั่วไปนะครับ ก็ไม่ต้องสนใจมันมากก็ได้ อันนี้ผม recovery เกินกว่าที่เขากำหนดไปแล้วนะครับ หลังจากที่ออกกำลังกายไปเมื่อวันจันทร์เนาะ ตอนนี้ก็วันพฤหัสแล้วนะครับ ก็ training เป็น low อยู่เนาะ แต่ละโหมดนะครับ lactate threshold นะครับ อันนี้เป็นค่าที่เขา predict นะครับ ตอนนี้ก็เป็นกีฬาวิ่งเนาะ ที่ผมใช้ออกกำลังกายอยู่นะครับ ว่าผมสามารถวิ่ง 5 กิโลได้ 28 นาทีนะครับ ฮาฟมาราธอนได้ 2 ชั่วโมง 11 นาทีอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นค่าที่เขา predict ออกมานะครับว่า ถ้าผมทำเต็มที่สุดๆแล้วเนี่ยผมจะได้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งค่าพวกนี้ ตัวเลขเนี่ยของ 2 อันหน้าเนี่ยผมทำได้อยู่แล้วเนาะแต่ 2 อันหลังเนี่ยไม่ได้นะครับ <laughs> ที่ยากไปนะ ก็สภาพร่างกายผมไม่ได้ฟิตขนาดนั้นนะครับครับย้อนกลับออกมาปึ๊บนะครับ หน้าถัดไปก็จะเป็น last sport นะครับก็คือผมวิ่งไป 4.5 กิโลเนาะ เมื่อก่อนหน้านี้นะครับเพจ10นุ่นเนี่ยเห็นไหม เสียงจริงผมคือผม interval นะเป็นไม่ได้วิ่งแบบ easy run นะครับ ก็เพจมันก็เลยจะแปลกๆนิดนึง โอเคอันนี้เป็นนับก้าวเนาะ แล้วก็ความเครียดนะครับตอนนี้มันไม่ได้วัดอยู่นะเพราะว่าผมถอดนาฬิกานะครับมันก็เลยกลายเป็นศูนย์นะเป็นเลสไปนะครับ ก็ไม่ได้มีความเครียดอะไรอันนี้ก็เป็นเข็มทิศนะครับก็เดี๋ยวผม หันให้ดูเลยว่ามัน หมุนตามจริงๆเนาะ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีวัดค่าความสูงด้วยเนาะมี อัลติมิเตอร์เนาะบอกว่า-10อยู่นะครับต่ำกว่าระดับน้ำทะเลเนาะ ก็กรุงเทพนะครับมันก็อย่างนี้แหละ โอเคอันนี้ก็เป็นเพลงนะครับที่เราสามารถบรรจุเข้ามาในเครื่องได้นะ กดเข้าไปมันก็จะมีฟังก์ชันต่างๆนะครับ ให้เรากดฟังเนาะออกมา กลับมาที่หน้าหลักแบบนี้นะครับ3ปุ่มที่อยู่ตรงนี้นะครับก็ใช้ประโยชน์แตกต่างกันเนาะก็คือสามารถกดเข้าไปแบบนี้ อันนี้ก็คือเลื่อนขึ้นเลื่อนลงเนาะ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะถ้ากดค้างเข้าไปนะครับมันก็จะเข้าไปอีกฟังก์ชันหนึ่ง อันนี้เป็น watch face นะครับซึ่งสามารถ กดเปลี่ยนได้เนาะก็แล้วแต่ว่าเราจะโหลดมานะครับก็อันนี้ผมก็โหลดมาประมาณหนึ่งเนาะ มีหลากหลายแบบให้เลือกนะครับ แบบที่ข้อมูลเยอะๆแบบนี้ก็ใช้ได้นะแต่ว่าก็ต้องบอกเพื่อนๆไว้ก่อนนะครับว่าถ้าเราจะเอาข้อมูลเยอะๆแบบนี้มาโชว์ที่หน้าจอเนี่ยมันจะกิน ทรัพยากรแบตเตอรี่ของเรานะครับ ก็ทำให้เราใช้งานได้ไม่นานเท่าที่ควรเนาะอันนี้ก็ สวยดีนะครับมีให้เลือกหลากหลายเลยนะสามารถเข้า แอปพลิเคชันนะครับ IQ Connect ได้นะฮึบเข้าไป อันนี้ก็เป็นเรื่องของการตั้งนาฬิกานะนี่เป็น History นะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้นะว่า Activity ที่เรา ทำมานะครับแต่ละวันแต่ละวันเนาะทำไปเมื่อวันที่เท่าไหร่นะครับวิ่งกี่กิโลนะใช้ อะไรได้บ้างนะครับ ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเรื่องของฟังก์ชันเนี่ยผมจะพูดแบบคร่าวๆแล้วกันเนาะ คือถ้าเกิดพูดทั้งหมดเนี่ย มันน่าจะยาวมากประมาณแบบ 3 ชั่วโมงอะไรเงี้ยกว่าจะพูดหมดนะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้นะครับ มันก็จะเข้าโหมดออกกำลังกายทันทีเลยเนาะ นี่นะครับ ก็โหมดออกกำลังกายเขามีเยอะมากๆเลยนะ ก็คือผม add เข้ามาเป็น favorite เนี่ยอยู่แค่ไม่กี่อันนะครับ ก็ที่ผมใช้บ่อยๆเนาะ ก็สามารถว่ายน้ำได้ด้วยนะ ตัวนี้ก็ ทนต่อ แรงดันเนาะของน้ำได้ 10 บาร์เนี่ย หลายๆคนไปเข้าใจว่ามันทนได้100 เมตร ไม่ใช่นะครับ10 บาร์เนี่ย ถ้าน้ำนิ่งๆไม่มีการเคลื่อนไหวเลย 10 บาร์เนี่ยได้100 เมตร ใช่นะครับ แต่ว่าถ้าเราไปใส่ว่ายน้ำในจังหวะที่เราจ้วงนะครับ ในจังหวะที่เราจ้วงน้ำเนี่ย มันมีแรงที่เรากระทำกับน้ำด้วยนะครับ ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเราไปอยู่ลึกมากๆเนี่ยแบบ 20 เมตรแล้วอะไรเงี้ย แล้วเรา แหวกว่ายนะครับ แรงดันที่กระทำกับนาฬิกามันจะเกิน 10 บาร์ได้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมว่า ก็ใส่ว่ายน้ำได้ แต่ว่าไม่ควรใส่ดำน้ำนะครับ มันก็ จะทำให้นาฬิกาเสียได้ และที่สำคัญนะครับ ในการใส่ว่ายน้ำเนี่ยก็ ไม่ควรกดปุ่มอะไรเลยนะ ควรจะใส่ว่ายเฉยๆนะครับ อย่าไปกดปุ่มมัน ถ้าเกิดจะกดปุ่มเนี่ยให้ขึ้นมาจากน้ำก่อนนะครับ แล้วค่อยกดนะ เพราะว่าจังหวะที่เรากดเนี่ย ปุ่มมันยุบลงไปนะครับ ปุ่มยุบลงไป มันก็อาจจะทำให้น้ำเข้าบริเวณปุ่มตรงนี้ได้เนาะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับ ยิ่งเราใช้มาหลายปีแล้ว อย่างผมใช้มา 2 ปีแล้วเนี่ย โอกาสที่ยางมันจะเสื่อมจะอะไรเงี้ยนะครับ ซีลมันจะเสื่อมเนี่ยก็มีนะครับ ก็ต้องระมัดระวังกันตรงนี้เนาะ โอเค แล้วก็ถ้าเกิดกดปุ่ม Lighting ค้างไว้เนี่ย มันก็จะเข้าเมนูแบบนี้ นะครับ ปิดเครื่องแล้วก็ปิดตรงนี้ได้นะ ก็กด select ตรงนี้นะครับ นี่ก็เป็น Garmin Wallet นะครับ ซึ่งทำไมครับ ประเทศไทยก็ใช้ไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ไม่เป็นไรนะครับ เราก็ใช้เท่าที่ใช้ได้เนาะ นี่จับเวลาเนาะ สามารถกดจับเวลาได้นะครับ นับถอยหลังอะไรอย่างนี้เนาะ โอเค นะครับ นี่กด นาฬิกาปลุกเนาะ แล้วก็มี Save Location นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ พูดทุกฟังก์ชันน่าจะไม่ไหวนะครับ น่าจะใช้เวลาประมาณ 3 ชั่วโมง <laughs> ทีนี้มาพูดถึงฟังก์ชันที่ผมใช้เยอะที่สุดนะ ก็คือเรื่องของการวิ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเวลาเรา กดเข้ามานะครับที่อันนี้จากหน้าจอปกติก่อนเนาะ กดเข้ามาที่ปุ่มนี้นะครับ แล้วก็จะเข้ามาโหมดวิ่งเลยนะครับ แล้วก็ผมกดเลือกว่าผมจะวิ่งเนาะทีนี้จะเห็นว่ามันมี option ขึ้นมานะครับ เห็น option ขึ้นมา ผมสามารถเข้าไปตั้งได้นะครับว่า ผมจะ setting อะไรบ้างนะครับ เช่นอันนี้เป็น interval ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยผมจะชอบใช้ตัว interval นะครับ คือต้องบอกว่า นาฬิกาอย่าง ที่ไม่ใช่นาฬิกาที่เป็น นาฬิกาออกกำลังกายจริงๆเนี่ยโหมดเนี้ยเขาจะไม่มีนะครับ อย่างพวก Apple Watch อะไรเงี้ยก็จะไม่มีนะครับ ต้องใช้แอปนอกเนาะแอปต่างหากนะครับ ที่จะ ทำให้มีโหมดนี้ได้ แต่นี้ก็เขาก็มีของเขาเลยนะครับ โอเค แล้วก็เราสามารถไปตั้งได้นะว่าเราจะ interval ยังไงบ้างนะครับ ก็คืออันเนี้ยผม ก็มีโปรแกรมในการวิ่งออกกำลังกายคือมาราธอนนะ เป็นโปรแกรมซ้อมสำหรับมาราธอนนะครับ ก็เป็น interval 0.4 กิโลนะครับ แล้วก็ rest 4 นาทีนะ repeat ทั้งหมด 6 รอบนะครับ มี warm up cool down อะไรอย่างนี้เนาะ ก็สามารถตั้งได้หมดเลยนะครับ ว่าเราจะกำหนดเป็นที่เท่าไหร่นะ จะตั้งเป็น 200 เมตรก็ได้นะครับ พัก 2 นาทีหรือพัก 200 เมตรเท่ากันก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ อันนี้ก็จะเป็นโหมด interval ที่เป็นโหมดที่สำคัญสำหรับผมเหมือนกันเนาะที่ผมยังเลือกใช้ Garmin อยู่ไม่ได้ไปใช้ Apple Watch ที่มันแบบจอสวยอะไรเงี้ย ก็ด้วยเหตุนี้นะครับ นอกจากนี้ก็ยังมีสามารถตั้งค่าอื่นๆได้นะ running setting นะครับ data screen เนี่ย เราจะตั้งให้มันมีกี่แบบก็ได้เนาะเป็นจะ edit กี่แบบก็ได้เนาะ อย่างเนี้ยมีแบบ 4 หน้าจอนะครับ จะโชว์ 4 อย่างเนาะซึ่งจริงต้องบอกว่ามันจะมีตัวเสริมนะครับ เป็นแอปพลิเคชันเสริมนะ ที่ทำให้เราสามารถแบ่งเป็น 6 หน้าจอได้ด้วยนะ นะครับ ก็ตรงนี้ก็ มีประโยชน์นะครับ ที่เราจะดูแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนาะ แล้วก็อันนี้ลืมไม่ได้นะครับ ก็คือตัว map นะครับ ซึ่งเพิ่มเข้ามาในรุ่นของ Fenix 5 นะเป็น ก็มีประโยชน์นะครับ เราสามารถไปวิ่งออกกำลังกายในเมืองได้นะครับ ไปใน สถานที่ที่แปลกๆนะที่เราไม่เคยไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็สามารถดู map ได้จากตรงนี้ได้เลยเนาะว่าเราอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งไปอีกกี่กิโลนะครับ จะไปถึง 7-Eleven นะเพื่อจะพักดื่มน้ำอะไรเงี้ยนะครับ ก็เป็น city run ได้เลยนะตรงนี้ ก็มีประโยชน์นะครับ แต่ก็ต้องบอกว่าถ้าเราใช้โหมดเนี้ย ก็ต้องระวังเรื่องแบตเตอรี่อีกเช่นเคยนะครับ แบตเตอรี่มันก็จะหมดเร็วขึ้นนะครับ เพราะว่ามันดึงข้อมูลมาใช้เยอะขึ้นนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค เรื่องของ ฟังก์ชันต่างๆก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดถึงก็ไม่ได้นะครับสำหรับ Garmin นะครับทุกตัวเลยนะ Garmin เขาจะมีแอปพลิเคชันเป็นของเขาเองนะครับ ซึ่งเราสามารถเข้าไปปรับแต่งอะไรในแอปพลิเคชันนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ดูข้อมูลต่างๆได้ด้วยนะครับ เปิดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเขาก็จะโชว์นะครับว่าข้อมูลของเราตอนนี้นะครับ ค่า Training Status เราเป็นยังไงนะครับ ดีขึ้นหรือแย่ลงนะ มี Heart Rate อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ของวันนี้เนาะก็คือผมกำลังใส่อยู่เนี่ยนะครับ Heart Rate ก็โชว์อยู่ประมาณ 70 กว่าๆนะครับ step อะไรก็ประมาณนี้เนาะ โอเค นี่ก็เขาโชว์ค่อนข้างละเอียดนะครับ แล้วก็เราสามารถเข้าไปปรับแต่งตัวนาฬิกาของเรา โดยการแตะบริเวณนาฬิกาด้านบนนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็เข้าไป user setting อะไรก็ได้นะครับ ก็ปรับแต่งข้อมูลในนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมมองว่าตัวแอปพลิเคชันเนี่ยของหลายเจ้าเนี่ยเขาก็ มีเป็นของเขาเองนะครับ บางเจ้าก็ไม่มีเนาะแต่ว่าของ Garmin เนี่ยเท่าที่ผมลองใช้มาเนี่ยผมประทับใจในเรื่องของแอปพลิเคชันตรงนี้มากๆนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่ทำให้ผมเลือกใช้ Garmin นะครับ เพราะว่ามีแอปพลิเคชันที่ค่อนข้างเสถียรเนาะแล้วก็ใช้งานได้ดีมากๆนะครับ
สำหรับ Garmin Fenix 5 Plus ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าใครมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับสายอุปกรณ์ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย